ความรักหวานไหมก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ๆก็คือเขาสองคนตัวติดกันตลอดค่ะ ไปไหนมาไหนด้วยกันแทบทุกวันสำหรับความรักของนักแสดงสาวสวยเบลล่าราณีแคมเปญและนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อวิลชวิณเจรวนนท์ก็ย้อนไปเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาแฟนๆเบลล่าหรือแม้กระทั่งแฟนๆเบลวินก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเมื่อไหร่หนอแม่นายจะโพสต์รูปอวดกิจกรรมวันแม่ลงใน IG ส่วนตัวและหวังว่าจะได้เห็นพี่หมื่นล้านติดมาในรูปบ้างก็ยังดี และแล้วเบลล่าก็ลงรูปภาพตอนค่ำๆของวันนั้นค่ะ และก็มีรูปภาพอยู่2รูปที่เป็นประเด็นให้แฟนๆต่างถกเถียงกัน รูปที่1ที่เป็นประเด็นก็คือรูปที่แม่ปราณีถ่ายคู่กับรถมินิคูเปอร์สุดน่ารักคันสีแดง และมีเขียนแคปชั่นระบุว่า Destiny ตอนนั้นแฟนๆเบลวินก็ต่างคิดว่าพี่หมื่นล้านแอบซื้อให้แม่ปราณีหรือเปล่านะคะ ซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้มีเฉลยว่า Destiny คือชื่อรถค่ะ แม่ปราณีกลัวการขับรถมาตั้งนาน แต่พอเจอรถคันนี้มีความกล้าอยากขับรถเลย เบลล่าเลยตั้งชื่อรถว่า Destiny และรูปที่2ก็เป็นรูปที่เบลล่าถ่ายรูปหมู่พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัว แต่แฟนๆก็หลุดโฟกัสไปที่เงาของกระจกค่ะ และก็ต่างแห่เดาว่านี่เป็นพี่หมื่นล้านหรือเปล่า ซึ่งแอดมินก็เห็นรูปแล้วนะคะตั้งแต่ตอนนั้น แต่แอดมินก็เดาว่าน่าจะไม่ใช่พี่หมื่นล้านค่ะ เลยไม่ได้เอามาเป็นประเด็นพูดถึงในคลิปด้วย และก็ชัดเจนมากว่าไม่ใช่พี่หมื่นล้านแน่นอน อาจจะเป็นเพื่อนของเบลล่าคนนี้หรือเปล่าคะ พอดูจากทรงผมคือใช่มาก ถึงแม้ว่าคนในกระจกอาจจะไม่ใช่พี่หมื่นล้านนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ในกระจก แต่อยู่ในใจแม่นายเรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุดก็ได้ชมความหวานของทั้งคู่ผ่านรูปรวม แต่แอดมินดูยังไงก็เหมือนรูปคู่มากเลยนะคะ คนอื่นเขาก็ยืนห่างๆกัน แต่พี่หมื่นล้านกับแม่นายคือยืนชิดกันเวอร์ และแม่นายก็ยิ้มอย่างมีความสุข บ่งบอกถึงความ happy in love แบบสุดๆเลยค่ะ